Do you want to know what it is?
ทำอะไรจะถ่ายไม่คลิปอ่ะ
เอ้าก็ดูยางที่จะแจก FC ของเราไง สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยครับทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมีกิจกรรมครับให้
วันนี้
FC ทุกท่านร่วมสนุกเนาะ ส่วนกิจกรรมของเรานะครับ ที่ทาง FC จะร่วมสนุกนะครับก็มีกฎกติกาด้วยกันทั้งหมด3ข้อครับโอ้โห3ข้อบอกเลยสบายสบายนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะฮะ3ข้อที่ว่านะครับส่วนกติกาของทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมีด้วยกันทั้งหมด3ข้อนะครับข้อที่1ครับก็ฝากกดไลค์นะครับช่องทางแฟนเพจครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับช่องทาง YouTube ที่ทุกท่านดูอยู่ณตอนนี้ครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับถ้าครบ 10,000 การติดตามครับทางร้านเราจะมีของรางวัลแจกข้อ2นะครับก็ กดติดตามนะครับช่องทางเพจแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็แคปหลักฐานปริ้นใส่กระดาษ A4 นะครับส่งชื่อที่อยู่ของผู้ร่วมสนุกนะครับเบอร์โทรมาที่ช่องทางของทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้นะครับ3นะครับก็จำกัดสิทธิ์ครับ1ท่านต่อ1ครับก็มาดูนะครับในส่วนของรางวัลที่ทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับจะทำการแจกครับนี่ผมขอแนะนำเลยตัวนี้เป็นยางมาใหม่เลยนะครับเป็นยาง LENSO นะครับเป็นยาง LENSO นะครับมีทั้ง2ลายเลยนะครับมีทั้งลายไฟแล้วก็ลาย 420 ลาย D1 SP นะก็ สำหรับทุกท่านที่เคยใช้ล้อตัวนี้ก็น่าจะเป็นที่รู้จักกันมานานแล้วนะครับตัวนี้เป็นภายใต้แบรนด์ของ LENSO นะครับก่อนหน้านี้คือ LENSO เขาผลิตในเรื่องของล้อนะครับที่มีคุณภาพมาอย่างยาวนานครับแล้วก็ตอนนี้เปิด แบรนด์เป็นยางนะครับเป็นยี่ห้อ LENSO ที่เราจะทำการแจกวันนี้เลยครับบอกเลยคุณภาพครับแก้วแน่นอนครับล้อได้ใจไปแล้วครับส่วนยางเนี่ย มาใหม่การันตี Made in Thailand ยางที่เราจะแจกครับเป็นยาง LENSO นะครับ มีด้วยกัน2ลายให้คุณผู้ชมเลือกได้ด้วยนะสำหรับผู้โชคดีนะก็ขนาดยางนะครับ 255/50 R18 นะครับก็ตัวนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับมีการรับประกันนะครับนานขึ้นด้วยนะครับรับประกัน 180 วันนะครับหรือ 6 เดือนทุกกรณีเลยนะครับเคลมฟรีทั้ง 2 ตัวเลยนะครับบาดบวมตำแตกเคลมฟรีทุกกรณีนะครับ6 เดือนแล้วก็รับประกันนานถึง 1 ปีนะครับผมโอ้โหแบรนด์นี้แบรนด์ไทยนะครับสุดยอดมากครับ LENSO ครับตัวของผมเองก็ใช้ลายนี้อยู่ครับเป็นลายน้องใหม่ผมบอกเลยการันตีแน่นอนครับตามสโลแกนนะครับจากสนามสู่ถนนนะครับก็เชิญชวนนะครับ FC ทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ กันเยอะๆนะครับอย่าลืมนะครับทำตามกติกา 3 ข้อนะครับแล้วเร็วๆนี้นะครับพบกับผู้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ